สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับวันนี้มาพอกันเช่นเคยครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับ ไปยามบ้านไอฮอตดี้มาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ถึงไปที่เรียบร้อยนะครับครับบ้านบ้านพานตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ สดแจ้งเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับ เอาตอนนี้น้องอุ๋งอิงออกมาแล้วนะครับ มาดูชุดใหม่กันนะครับมื้อนี้เอ่อร้านเอามาส่งประมาณหาหกสุดพี่น้อง มารู้วันนี้ว่าน้องจะใส่ชุดอะไรนะครับไปชมกันเลยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายทีบอกขามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งน้องอุ๋งอิงกันเลยครับพี่น้องครับ ไปกันเลย โอ้โห อันนี้น้องโซเฟียนะครับ ชุดใหม่
เออ นี่แหละไม่เฟียไม่ไม่
บาสสุดใหม่ มันคือตุ๊กตาจะสัว
ผมเป็นทหารครับ
ตุ๊กตา
ไม่ได้ยัง
สวยมาก ตอนนี้เรารอน้องอุ๋งอิงนะครับ ให้กำลังใจน้องโซเฟียก่อนนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับปิดฤดูกาลวันเกิดผมครับวันที่
ลูกศิษย์เอก
ยี่สิบเก้า มิถุนายน วันนั้นแจกไข่ไก่หนึ่งแสนฟองหนึ่งแสนฟองบอกพี่น้องไปเอาได้ครับได้วันขายของกิน
น้าช้างดูเล็บหนู
แล้วก็วันนั้นครับ
ดีแล้ว
เล็บหลุด
แป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะฮะโอ้เจ้าสิสวัสดีครับโอ้เจ้าพี่ว่าเดี๋ยวถอดสูทอยู่พี่น้อง
ส่งไมค์ต่อได้ไหม
สวัสดีแม่หน่อยครับ มาแล้วมาแล้วบ่เห็นตั้งว่าหลายเดือน หายดีไปครับ เอาสวัสดีครับอู้เจ้าของสูตรอันอลังการงานสร้าง มาฮอดแล้ว
เจ้าของเจ้าของศาสตร์ยังไม่ได้นั่งเลย
เออว่าเป็นเสียหรอวะครับศาสตร์
สาวนั่งอยู่ พี่ลี่
บ่
พี่ลี่นั่งอยู่
วะ
พี่ลี่นั่งอยู่
โอเคครับ อันนี้เอาชุดชุดโอ้ยเอาชุดมานะเอาชุดมาส่งน้องใช่ไหมครับ
รอถ่ายวิดีโอน้อง
ใช่ไหม
ยังไม่ได้ไปนั่งศาสตร์เลย
วันนี้จะใส่ชุดอะไรเนาะวันนี้เนาะ
วันนี้น้องน่าจะ
ต้องลุ้นต้องลุ้น
น้องน่าจะใส่ น้องน่าจะใส่ชุดชุดไหนไม่รู้ต้องรอลุ้นก่อน
เอาเออขอบคุณครับนี่ตอนนี้กำลังโล่งกระสาบกำลังบึ้มบั่มอยู่พี่น้องวันนี้ก็รอน้องออกมานะฮะ แม่หน่อยมาแล้ววันนี้นะฮะ ดีขึ้นแล้วเนาะแม่ ดีขึ้นแล้วนะครับ นะ ถามแม่น้อย เดี๋ยวเรารอน้องกันนะครับพี่น้องครับ ว้าวมาแล้ว คิดอยู่แล้วว่าต้องใส่ชุดนี้ เพราะว่ามันเป็นผ้าข้าม ผ้าข้ามสกลนะครับพี่น้อง ว้าว
คู่ไหนชุดไหนครับ มันมันใส่ไม่ได้ใช่ไหมชุดไหน อุ้ยแต่ว่าไม่ใช่ที่ที่น้องตัดไปมีสีแดงที่มีรองเท้า
สวยมาก สวยมาก ชุดนี้สวยมาก สวยหลาย
ไม่ใช่ของโค้ช
งามหลาย
ของโค้ชมีเพิ่งมี
โอ้ยก็มาโมนีแทนนี่นี่นี่
ข้างละสอง
สวยมาก มันบางอะ อันนี้เป็นชุดผ้าคามนะครับพี่น้อง สกลนคร มาสกลนครต้องใส่ผ้าคามนะครับพี่น้อง โอ้โห นี่นะครับพี่น้องครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ก็ทำการแสดงที่
เอาเบียร์เทส
บ้านพานครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องครับ วันนี้เอาชุดมาส่งกี่ชุดครับ
วันนี้ทั้งหมดหกชุดครับ
หกชุดนะครับป้าดพี่น้องงวดนี้มีหก
ใช่ครับ
<laughs> นี่ เอามา นี่นะครับพี่น้องป้าดสุดปากข้าม เปิดเปิดเปิด ช่วงนี้เป็นละครใบไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เป็นละครใบไปก่อน สวยอ่ะ พี่เอมี่ก็ว่าชอบชุดนี้นะ
ชุดนี้มันไม่ได้ส่งผ้าไทยไปเพราะว่าผ้ามันน้อยผ้าผ้าที่เป็นลายมันน้อยมันก็เลยไม่ได้ไม่พอก็เลยบอกให้ช่างเขาเอาเป็นเป็นผ้าพื้นใส่เพราะว่าผ้ามันน้อยมาผ้ามันมีครึ่งเดียว
สวย ใช่ไหม ใช่ไหมครับ แต่ แต่สไตล์รองเท้าสวยนะ สไตล์รองเท้าสวยครับ
ร้านนี้เป็นร้านเดียวกับน้องแอนอรดี
วาน วานวานกด
ช่างร้านเดียวกันนะครับ
วานกดถ่ายรูปให้หน่อยครับ ปุ่มของมันนี่มันเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ ปุ่มปุ่มข้างล่างครับ
หามาอีกหันมาอีก มองกล้องจ้ะ
อุ้ยเบิ่งนี่พี่น้องสร้างกล่องเพิ่นช่าง ช่างนะครับ ส่งตรงมาจากศรีสะเกษนะครับ
ศรีสะเกษแดนปราสาท
นี่ศรีสะเกษมาแล้วบัดนี้
ศรีสะเกษเพชรบ้าน
มีสวนสมเด็จ
ฝากพี่จีจี้นะครับ อ่า ช่องพี่แก้มนะครับ
หลากหลวงวัฒนธรรม
ในของผมชัด
เลิศล้ำสามัคคี
อยู่กับพี่จีจี้เด้อ
โชว์นี้
เอ้ยอยู่กับพี่จีจี้เด้อ
พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันมาถ่ายคลิปนี่ถ้าขึ้นศรีสะเกษได้อเดี๋ยวนี้ตะบ้านพ่อใหญ่หลอดเว้าไปก่อน
หันหน้าไป
อันนี้นะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องพอแล้วนะครับ นี่ร้านคุณพจน์ดีไซน์สกลนครนะฮะที่แรกข่อยว่าตลาดนั้นอยู่ขอนแก่น
อยู่สกล
ก็อยู่ขอนแก่น
ที่แรกข่อยว่าตลาดนั้นอยู่ขอนแก่น
ขอบพระคุณชุดจาก
ไม่ได้อยู่ขอนแก่นครับพะนะอยู่สกลพะนะ
สายนะคะ ฝากอุดหนุนในเด้อจ้าเด้อ ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากตัดชุดหรือว่า ฝากติดตามงานของพี่พลด้วยนะ
น่ารักมากเลยครับสวยไหมครับชุดนี้ให้พี่มาแล้ว
รู้สึกว่าร้านคุณพจน์นี่ตั้งแต่บุกเบิกเลยนะครับ รู้สึกว่าจะบุกเบิกน้องอุ๋งอิงเลยนะครับ
พี่น้องเอ๋ย ลำเรื่องของวันเฮา
คุณพจน์ดีไซน์สกลนครร้านร้านอยู่แถวไหนครับ
บางโคน
ฮะอำเภอพังโคนนะครับพี่น้องอำเภอพังโคนอำเภอพังโคนโอ้ติดอุดรเหมือนตอนนี้ใกล้ๆอุดรพุ่นนะ
งามตระการ
นี่ มากหลายสุดผ่าข้ามขนาดเพิ่นว่าผ่าข้ามหน่อยได้นี่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไล่ผ่าข้ามปานใดพะนะ อันนั้นสวย สวยแพ็คคู่เลย เดี๋ยวน้องสาวขออนุญาตไปร้องเพลงกันนะครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับจะไปเจอน้องที่บนเวทีกันเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่บอกข่าวโฆษณาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ก็เลยตอบว่าหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
นี่พี่น้องกำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะครับ
หนูลำแล้วเลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เช็กเสียงบนเวที จากหม้องนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า
มาหอดแล้ว
ที่สู้มานำหล้า
ฮาด
บ่ว่าหล้าสิไปหาอิหยังก็ช่าง
คุณพด คุณพดติดขอบให้เดลิกเลย
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
บ๊ายบายค่ะ พี่พดพี่พดติดขอบไฮดรอลิกเลยนะ
บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
นี่เขาเอ่ยว่าทรงสุดหอดหมอง
ยังจะสิขึ้นไปน้ำ
ยังจะจะขึ้นไปนะ
ขึ้นไปเต้นน้ำเลยจ้ะ